เอาใจสายแคมป์หน่อยคือมุมเนี่ยทั้ง 4 มุมเขาจะมีเหล็กกันไว้เพื่อกันกระแทกให้เลย
แถมไมค์ให้1อัน
แบตนี้หมดไปก็ตามแต่แบตสำรองที่เราเอามาแยกก็คือสามารถขับตัวนี้ได้อีก
ครับ โอเคครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนัท AUDIOCITY ครับ
สวัสดีครับผมปาย AUDIOCITY ครับ
วันนี้ป้ายเอาอะไรมารีวิวครับ
เป็น Sherman ครับผม เอาใจสายแคมป์หน่อยที่ชอบออกนอกสถานที่
หมายถึงแคมปิ้งพกพาอะไรอย่างนี้เป็น
ใช่
Sherman รุ่น
APS 107 ครับผม คือความพิเศษของมันเนี่ยที่เราบอกว่าสายแคมป์เนี่ยก็คือเขามีของแถมมาให้ก็คือเป็นสายพ่วงแบตนะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนว่าถ้าตัวเนี้ยแบตหมดหรือแบตใกล้จะหมดเนี่ยแล้วเรามีแบตเตอรี่เป็นแบตเล็กแบตใหญ่แบตไหนก็ได้
อ๋อแต่คือไม่ได้ชาร์จใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ชาร์จก็คือเราเอาแบตอันนั้นมาพ่วงกับอันนี้
ทำให้เขาเปิดเล่นต่อได้
ได้ต่อใช่ก็คือแบตนี้หมดไปก็ตามแต่แบตสำรองที่เราเอามาแยกเนี่ยก็คือสามารถขับตัวนี้ได้อีก
ครับ ก็คือแบตเป็นลูกๆเลย
ใช่จ่ายไฟให้มันใช่ แบตเป็นลูก
ก็คือ สายที่เขาให้มาก็เป็นแบบนี้
ๆใช่เป็น
ใช่ไหมฮะ
คีบที่คีบ2อันนี้อันนี้ก็คีบอันนี้ฝั่งนี้ไว้คีบแบตนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเปลือยไว้ต่อกับช่องนี้นะครับ
อ๋อ กิกะแบต ครับ
ช่องสีดำแดง
ก็จะเขียนว่า12โวลต์ battery in นะครับ
ใช่แล้วก็สามารถต่อแล้วก็เชื่อมเข้าได้ไม่ต้องกลัวว่าแบตหมดแล้วไม่มีที่ชาร์จนะครับมันสามารถเอาแบตนั้นอะมากลายเป็นแบตสำรองได้
เจ๋งดีนะครับ
ใช่แล้วก็มีไมค์ให้ด้วยนะครับ
แถมไมค์ให้1อัน
ใช่เห็นไหมหนึ่งอัน
อันนี้จะเป็นไมค์ลอยคลื่น VHF นะครับ
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ก็เป็นห่วงที่เสียบไมค์ใช้ถ่าน
ครับ
2A นะครับใช่แล้วตรงนี้ก็คือที่หิ้วคือตู้ลำโพงเนี่ยรูปแบบคือทำออกมาให้พกพาง่าย
ครับ เหมือนเป็นกระเป๋าหิ้ว
ใช่ ใช่เดินทางสะดวกด้วยใช่ครับแล้วก็คือมุมเนี่ยทั้ง4มุมเขาจะมีเหล็กกันไว้เพื่อกันกระแทกให้เลย
อันเล็กๆนะครับ
ใช่เราไม่ต้องกลัวคือยังไงก็สายลุยแน่นอน เดี๋ยวมาดูของแถมข้างในซองว่าเขาให้อะไรมามั่งครับ
เมื่อกี้ก็มีอันนี้ไปแล้วเป็นสายพ่วงแบตนะครับอันนี้ก็เป็นสาย
ใช่ครับผม
AC
ใช่
อันนี้คืออันนี้สายเนี้ยไว้ชาร์จแบต
ใช่ไว้ชาร์จแบตไว้ชาร์จแบตกับตัวมัน
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ
รีโมทคอนโทรล
ไว้ใช้ควบคุมได้เลย
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ
นอกจากมีฟังก์ชันพิเศษอย่างนี้อีกแล้วก็คือราคาได้ถูกอีกด้วย
ครับราคา
ราคาถูกแล้วก็คือพกพาง่ายราคาถูกแถมยังแบบคือไม่ต้องคิดมากดีกว่าถ้าพูดถึงว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องเสียงในคุณภาพสูงมากๆเนี่ยแต่ว่าราคาเนี้ยคือเอาไปออกแคมปิ้งอย่างเงี้ยคือใช้ได้เลย
ถูก ครับ ครับใช่ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงปุ่มข้างบนเนี้ยเขาจะมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนเลยว่ามีอะไรกันบ้างฟังก์ชันอะไรกันบ้างข้างบนแล้วก็ข้างหลังนะครับ
ครับผมด้านบนเครื่องนะครับจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเปิดแล้วก็จะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นช่องที่สำหรับสายที่ไว้จ้ำกับแบตเตอรี่นะครับ ก็เวลาใช้กับแบตเตอรี่นะครับก็มาเสียบช่องนี้นะครับ ปุ่มอันนี้ครับอันแรกครับจะเป็น Mic Volume นะครับจะเป็นการเพิ่ม Volume ของไมค์ลอยนะครับแล้วก็มีการปรับ Echo นะครับที่ปุ่มนี้นะครับสองอันนี้นะครับจะเป็น EQ นะครับก็จะมีย่าน Treble นะครับแล้วก็ Bass นะครับมีให้เราปรับนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เป็น Volume ของลำโพงนะครับขวาสุดครับจะเป็น Aux Input นะครับซ้ายขวานะครับนำมาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็เป็นช่องสำหรับเสียบ SD card แล้วก็ USB นะครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่อง Mic Input นะครับก็สำหรับไมค์สายเนี่ยมาเสียบเพิ่มได้ครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันนะครับจะมีปุ่มการเลือกโหมดนะครับก็จะเป็นการเลือกโหมดใช้ Bluetooth หรือว่าวิทยุ FM อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มการควบคุมการเล่นเพลงนะครับถอยหลังเดินหน้านะครับแล้วก็ play หรือหยุดเล่นนะครับแล้วก็มีปุ่ม LED ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับเราจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับจากปุ่มนี้เลยนะครับปุ่มตรงนี้ก็เป็นสถานะนะครับของไฟ LED นะครับแบต on หรือว่าชาร์จแบตอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับไฟตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ
มาดูด้านหลังบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็มีรูสาย AC นะครับ ตรงนี้ 1 อันอันนี้ก็เป็นรู Speakon นะครับ ไว้เชื่อมต่อลำโพงเพิ่มได้
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ได้ฟังเสียงไปแล้ว แล้วก็ดูฟังก์ชันด้านบนไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเขาสนใจตัวนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับคุณ
ก็สแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับก็คือสแกนเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าเด้งไปที่
ครับผม
LINE
ใช่เข้าไปใน LINE แอดแล้วคุณก็สามารถพูดคุยกับทางทีมงานเราได้เลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ใครที่อยากจะชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์
ใช่
audiocity.co.th ครับ
เอ้ยลืมบอกไปตัวนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ
ครับ
ใช่มี2สีนะครับก็มี 2สีเลือก
มี2 สีครับ
หรือใครอยากชมตัวจริง เข้ามาชมได้ที่สายไหม85นะครับ เป็น warehouse หลักนะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือ CDC นะครับเลียบด่วนรามอินทรา
ใช่ครับผม
สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ